สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลตอนนี้ก็มาถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้ว ดอกไม้อีแม่คืองามคักแท้
ฮะ
ดอกไม้ทำไมสวยแท้
มันสวย
ป้าสวัสดีค่ะ ลูกสาวมาแล้วนะคะ วันนี้ใครรวยมั่งเนาะเดี๋ยวยายจะบอกมีข่าวดีมาบอกได้อีแม่
ได้จากบาท
ยายมานั่งตรงนี้
เธอได้จากบาท
ฮะ
ให้ยายสมอนได้ยายมานั่งตรงนี้
อีแม่ไปนั่งเร็วๆอีแม่ถ่ายคลิปด้วย
แล้วสมอนได้บ่เฮ้ย
เอาไปนั่งกับแม่ออฟนั่นแหละ
จ้าเร็วๆแม่ถ่ายคลิปเร็วๆอีแม่เอาคลิปมาถ่าย
อ้าวมาคุยกันมา คอยว่าสิตามมา <laughs> โอ้ยคอยละนอนไออยู่แตกๆอยู่เมื่อกี้หาจะลุก
มีข่าวดีมาบอก
น้ำมูกไหลแจกๆอยู่ เอามาอ้างบงดูหันคันว่าถือกันเนาะเสือ
อืม
ให้ลืมมาใจแทบขาด
โอ้ยให้เพิ่นถือกซะเขาใจายเต็มฉันบ่
ไหนอะรางวัลอะทำไมนานานจังเร็วๆหน่อย
หานานอยู่
โอ้ย
มันคูเนาะออกเนาะ
ก็บอกแล้วมันชอบบอกแบบนี้
มันครูก็เลยออกหกหนึ่ง
บอกแล้วบอกแล้วเพิ่นว่า <coughs> วันคู่สิบหกนะเสือเนาะ <coughs> เอาตกกลับมัน เราเห็นอยู่ว่าหกหนึ่งเมื่อวานนี่คือไม่พ่ายตาเลยลอตเตอรี่มันเบิดแล้ว แม่ไอคือแม่แต่เสือนะเสือมียาแก้ไอไหม <coughs> เอามาอมหน่อย
ไม่กินเพราะว่ามันไม่หายก็เลยเลิกกิน
นี่มันไอนะนี่ละ
หกหนึ่ง
ไม่ต้องเอาไปเลย
ไม้ใครเอาไปตากมีอะไรด้วยนะ
มีกี่ใบสามใบบ่มาโลด
บอกข่อยกำลังหาเลขที่มันอันนี้อยู่
งวดเก่างวดปัจจุบันปนกันหมด
อันลอตเตอรี่บ่
ไม่รู้ว่าจะไอ้ถูกเนี่ยงวดนี้หรือเปล่าหรือว่างวดที่แล้วก็ไม่รู้
เอามาบ้งสะก่อน
แม่จะปากใจเย็นๆ
ว่าอย่าปากอีกว่าถือเลขพันว่าจะบาก นี่ใบนี้ใบนี้คือหมานเสือแท้เสือ คือหมานแท้
กำลังมีโชคเนาะอุ้ยถ้ามันออกเก้าหนึ่ง
ดวงกำลังขึ้น
อ้างเขาได้อยู่บ่นี่น่ะ
แม่หลักกิโลค่อยกับแม่นเด้อจะบอกให้
เอามาอ้างเขาได้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะทำไมจะได้
ได้กี่ใบอ่ะ
ได้หนึ่งใบ
โอ้
เอ้าวาสนาข่อยยังไม่เคยตั้งแต่ปีใหม่มา
สาม
แค่นั้นแหละยายสมอน
ค่อยถูกกระทือได้แค่นี้ข่อยก็รู้แล้ว
เอาไปนั่งสิ
มา
นี่นะคะ FC ยายก็มีโชคนะคะ
มาแม่เอากล้องมามา
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออบกกอกนะคะ
นี่เอามาวางนี่
เสือแล้วก็ยายสมนมาถึงไร่ภูหลวงเลยนะคะ
ก็มีข่าวดีมาบอก
มามามานั่งทางนี้
ไปนั่ง
เอากล้องให้เจอแล้วไหม
กด
แม่
อืม
เลยบ่เสือ
กดยังล่ะ
ดีใจจังเลย สวัสดีค่ะ FC จ๋ามีข่าวดีมาบอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีข่าวดี
แม่มีข่าวดีมาบอก
เบิ้ง
ยังไม่ได้กดถ่าย
โอ้ นี่นี่มา
โชว์มา
หนึ่งใบนี่
ซูมมา
โชว์ดีๆโชว์สวยๆ
อันนี้ มีซื้อนี่มา
ก่อนสิ
ก็ไม่มี
อืมอะไรนี่
หนึ่งเจ็ด
เลขท้ายบอก
โชว์โชว์โชว์ขึ้นมา โชว์ขึ้นมา
เลขท้ายเหรอ
ไม่ยังไม่ได้ตรวจ
เอาเอาโซ่มาพัดยังไม่ทันได้เห็น
งวดไหนของงวดไหนเนี่ย
งวดนี้แหละ นี่ไง แม่นี่ไง
โอ้เพิ่นได้สองใบเพิ่นได้
ไม่ใช่
โอ
ซื้อ้ข้าวมันมีแค่นี้
ซื้อวันซื้ออยู่ที่รอบ
วันที่กลับบ้าน
บอกว่าที่กลับบ้านวันไหน
ไปเดินเข้าห้องน้ำอ่ะ
อืมเพื่อนมีโชค
เข้าห้องน้ำ
เพื่อนมีโชค
ห้องน้ำที่ไหน
ตอนที่เรากินข้าวเหรอ
ห้องน้ำเอ่อ
ปั๊มเหรอ
ปั๊มนั่นแหละมันมีใบเดียว
อืม
ที่เดินหากันนั่นแหละเขาก็เลยเดินออกมาจากห้องน้ำเขาก็เลยซื้อ
โอ้ โอ้ยายหมอนเลยเป็นผู้หมานซะ
อืม เดินออกมาเขาก็มองหาเจ้า
งวดดู ดูดีๆว่างวดไหนเดี๋ยวก็
โอ้ย
ผิดงวดเหมือน
วันที่สิบเจ็ดนะ
ที่เคยเป็นข่าว
นี่ไงนี่โอ้โหยายอุตส่าห์ถูกครั้งเดียว
ถ้าถูกเยอะจะได้ผูกไว้เลย
ก็สิบเจ็ดนั่นนะ
ซื้อเลขอะไรอ่านนี่อ่านทีละตัวเออ
อ่านอ่านอ่าน
ศูนย์หนึ่งเก้าสี่หกหนึ่ง
สองใบเลยเหรอ
ใบเดียว
ใบเดียว อันนี้ตัวขับ อันนี้ตัวถูก
ตัวกราฟหกหนึ่งกับหนึ่งหก
สืดหนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่ง
อ่าค่อยก็ลืมกดถ่ายยายสมรพูดใหม่ทั้งหมดเลย
โอ้
เฮ้ยจะเป็นเจ้าก็ได้เนาะมือตึ๊บ
ก็มัวแต่ถือกล้องให้ไม่ออฟไงก็เลยลืมกดถ่าย
แม่
หือ
ก่อนก่อนค่อยจะไปที่จำปาดงค่อยก็จุดธูปได้เจ็ดเก้า
จุดอยู่ไหนละเจ็ดเก้านะ
ไม่หมายถึงว่า เอาเลข เอาเลขที่ถูกรางวัลก่อน
เอาจริงๆ
เลขนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเรื่องอื่นค่อยว่าการทีหลัง
เออ
ศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งใช่ไหม
โอ้ยตื่นเต้นจนพูดไม่ถูก
ศูนย์หนึ่งเก้าค่อยดูค่อยดูกลับหัวกลับหาง
อันนี้ได้เท่าไหร่สองแสนไหม
พันกว่าบาท
พันเก้านี่แหละเก้ากว่ากว่าๆอืม
พันเก้า อ๋อเห็น
ก็
เพื่อหักอะไรแล้ว
เห็นตื่นเต้น เห็นดีใจเหมือนจะได้สองแสนเลย
เฮ้ย แต่ว่าเลี้ยงเราก็พออยู่ได้เมื่อแรงนี่นะ
พอเหลืออีก
ไปไปไปกินเนื้อย่างเต่างอยดีกว่า
เออ
แล้วอันนี้ล่ะ
เออ ฮะ
อันนี้ล่ะ
เอาไปกินจำปาดงมืออื่น
โอ้ยแล้วแต่
เออ
แล้วใครจะไปมา
พับเข้าตู้
เออหมูกระทะเตางอยอร่อยมาก
เอาว่าเต่างอยก็อร่อย
ตรงตรงที่เรากินนั้นใช่
เอ
เออที่เราเคย
ไหม
อ
ไปกินน่ะ
ยายจะเลี้ยงหรือเปล่า ถ้าเลี้ยงก็ปิดประตูตึมเลยแหละ
เลี้ยง เออเลี้ยง
เพราะว่าขนมจีนมันเก็บได้หลายวันมันไม่บูด
เออ
ขนมจีนก็เต็ม
อยู่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
รถเนี่ย
เอาใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาไปนู่นนะ
อื
FC ยายดีใจมากเลยนะคะ
ม
แล้วแล้ว
สรุปแล้วได้รางวัลเลขอะไร
ไปขึ้นไปขึ้นตอนเย็นนี่บอก
เลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว
อ่า แต่ว่า
หกหนึ่ง
ก่อนก่อนยายที่กลับจากจำปาดงจำได้ไหม
หืม
ก่อนอ่าวันที่เท่าไหร่นะที่ยายกลับไปนู่นอ่ะวันก่อนวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม ที่เราจะไปเดินทางน่ะ
โอ้
<coughs> ยายไปจุดธูปหน้านั้นก่อน ก่อนจะกลับ
โอ้ เอาเอา
เพราะมันหกวันที่แล้วไงแม่ มันหกวันที่แล้วไม่ไม่ใช่
เราติดไอกันหมดแล้วนี่
ก็กิน <coughs> กินอะไรนะเมื่อกี้น่ะ
กินไรอ่ะ
กินอะไรมาเนี่ยคอกินในรถกินของหวาน
เนี่ยมัน
ค่อยไปจุดธูปคนเดียวก็
โห เอ้า
ไหลได้ยี่สิบเอ็ดนาทีค่อยก็จุดธูป
เอ้า
อ่า ได้เจ็ดเก้า
นี่เด้ทางหน้าก็มีครบหมดแล้วนี่
เจ็ดเก้า
อืม
ในในนั้นเลยล่ะ
โอ้ย ความหวังพังทลาย
ก็มันหกวันแต่ยายไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
มันได้หน่อย
แต่ยายโพสต์ชุมชนแต่คนมาดูย้อนหลังสี่ร้อยกว่า
โห คนจะถูกหรือเปล่านี่
แต่ถ้าเขาถูกก็ดีใจกับ FC ด้วยนะคะ ในในไลฟ์ที่ยายดู
อืม
มันไลฟ์มีคนดูสิบกว่าคนเองแม่เขาก็เลยลงไลฟ์แต่ว่าค่อยบอกเขาแล้วว่าค่อยจุดธูปได้เจ็ดเก้า
อืม อยู่หลักกิโลเนาะ
ใช่หลักกิโลที่เราไปจุดกัน แต่ว่ายายไปก่อนหน้านั้นแล้วไง
อืม
ก็ยายมาได้สองวันก็กลับใช่ไหม
อย่าอย่าจุดบ่อยหลายมันจะจำบ่ได้
ก็จุดแล้วก็โพสต์ชุมชนไปเรียบร้อยแล้วคลิปนั้นนะ
อืมอืม
คือก่อนที่ยายสมรจะมาเนี่ย มาขนของเนี่ย
เนี่ยก็จุดแล้วก็ค่อยกลับมา
เออ
เขาไปจุดที่หลักกิโลศีขอรภูมิ
ค่อย เออ
ก่อนที่จะ
อืม
จุดเสร็จ
เดินทางมาเก็บของย้าย
เออ
โอ
กลับบ้านเนี่ย
้
ได้หกวันนี่ ได้หกวันวันนี้
อืม
หกวันที่แล้วนี่แหละ
เออหกวันที่แล้ว
วันที่สิบสอง
ค่อยจุดแล้วค่อยก็มาเลยก็ว่ามาวันเด็กไง
อืม จุดได้เลขเจ็ดเก้า
จุดได้เจ็ดเก้า
อืมตรงตรงๆ
จะไม่ลง
คนได้คนได้
แต่ไม่ได้
ได้หนึ่งใบ
คนได้อ้างอยู่นี่
ซื้อ ไม่ได้ซื้อของเอกชนอะไร
เอามันออกหกหนึ่งเลย
อ้าวกูแกได้อยู่เด้
เลย
ก็นี่เด้
สิบหกกันนี่นะ
เออถูกจริงหรือเปล่าเนี่ย
เว้ย นี่
เออ อืม
เอาไปอ้างพุ่น
นี่นี่นี่เอา นี่ ได้หนึ่งใบ
ช้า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 ๆโอ้ FC เวียนหัวหมดแล้ว
เออ ก็เร็วจัด
ส่องให้เขาดูหน่อย
ได้หนึ่งใบ
ผู้โชคดี
ในเครื่องนี้ด้วยนี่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 
ได้หนึ่งใบนะคะ FC โอ้ข่อยก็ดีใจหลายแล้วเนาะได้ซ้ำนี้ข่อยก็
ดีกว่าบ่ถูก
โอ้โห
ดีใจน้ำเจ้าอยู่ข่อยกะ
ไม่เคยถูกสักทีจุดแล้วก็มา
อ๋อแสดงว่ายายยายสมรนี่งวดที่สองอะนะไปดูเด็กคนนั้นก็ได้อีกรอบก่อนนะเจนะ
ก็นั่นแหละ
อืม
ถูกติดต่อกันสองงวดแล้ว
ก็นี่ไงไอ้
เสือ
ก็เพิ่นให้ค่อยในในไลฟ์เออคลิป
เออ
ถ้าเมื่อวานนี้ทำไมบอกไม่บอกแบบว่าจุดแล้วครั้ง
นั้นนะ ห้าหมื่น
เออทำไมไม่บอกเมื่อวาน
หนึ่ง อืม
ก็พาไปจุดดูกระดอกกระเดี้ย
เมื่อวานที่ไปหลักกิโลทำไมไม่
เออ
แต่ยายพูดอ่ายายไม่พูดเพราะว่าอะไร
พูดเรื่องนี้เลย
ค่อยจุดไปแล้ว ค่อยก็เลยไม่อยากพูดแต่ว่าค่อยลงคลิปไปแล้วเขาคงดูในนั้นแล้ว
นั่นแหละ ทำไมไม่บอกเรื่องที่เคยจุดได้งวดที่แล้วเจ็ดเออเมื่อว่าหกวันที่แล้วน่ะ มันไม่ได้พูด
แต่ยายเขียนไว้ในกระดานแล้ว เขียนไว้ในกระดานยายเอา FC ไปส่องอยู่ ว่ายายจุดได้แบบนี้
แต่เขาก็แม่นอยู่นะเนาะอันนั้นกันเนาะ
อืม
เออ ไอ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 ห้าหมื่นกว่าคนที่ดูน่ะ มันก็ลอยมาอีกลอยมาเพราะมีสี่สี่งวดที่แล้วไง มันออกสี่สี่ก็ในห้าหมื่นแล้วก็ออกสี่สี่แล้วออก
อืม
อืม
สองเจ็ดบ่อย ในในคลิปนั้นคลิปเดียวนะออก
อืม
เก้าอะไร
สี่สี่ครั้ง
เก้าเจ็ดอาจารย์น็อตอีกแล้ว
เก้าเจ็ดเก้าเข้าเต็มเต็มๆแล้ว
เราต้องได้ไปอาจารย์น็อตแล้ว
เหรออ่ะ
จำนั่นไหน
ตรงๆเลยเหรอ
น็อตตี้แล้วเก้า
เออ
อาจารย์นอตตี้เหรอ
หนึ่ง
โอ้ป่านนี้ก็เฮลั่นเลยเนาะ
ตรงเลยนะ
เก้าหนึ่ง
คน
อ๋อ
อะไรค่อยซื้อเก้า
ไปดูจะเกือบ
แต
หนึ่ง่ ก็
เกือบหมื่น
อืม
แต่อะไรรู้ไหมเจ็ดเก้าก็บ้านเลขที่นายช่างอีกแล้วนะ
อืม
เจ็ดเก้าของนาย
บ้านเลขที่ที่สี่กอเนี่ย
รถค่อยคือเก่านั่นนะ
เออ ออกบ่อยเด้เนี่ย
แม่ ตอนค่อยฟังน่ะเขาให้
ของของแม่เลขอะไรนะ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็ทะเบียน
เออ
อืม
รถของพ่อเป่าไม่ออฟเหมือนกันนะ
คือคือเก่านั่นละ
นี่นะคะ
คือวนไปวน
วน
สำหรับคลิป
มานะ
อยู่ในเลขอันนั้นละ
นี้ก็อย่าลืมกด
บ่อยนะเอาตรงๆนะ
เจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
แมน
ที่ออกสามตัวเลย
เออบ่อยมากเลยนะเลขเลขเนี้ย
ก็แล้วแม่อีกใบหนึ่ง
วนไปวนมา
พอยังมาท่านแดงนะขโมยยังเด้ออ้าว
อ่ะตรวจของพ่อเปาที่ตรวจตรวจของพ่อเปา
บอค่อยจะเอาไปตรวจไอพ่อตรวจแน่
เออไว้ดีๆเด้อ
ตรวจของพ่อเปาก่อนตรวจของพ่อเปา
เอา เอาที่ตรวจตรวจกันถือน้ำกันแหล้ว
ตรวจแน่ๆจะได้เฮตรวจก่อนพ่อ
ไปด้วยกันเผื่อจะมีรางวัลด้วยกัน
อืม
ตรวจรางวัลที่สองที่สามอ่ะตรวจหรือยัง
เอาที่สองก็ได้
ก็นี่แหละกำลังตรวจอยู่นี่
นี่นะคะ